สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุลมธาตุลมมีราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุม ประจำวันที่ 5 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2566 สำหรับการอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อยากให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เพราะเรื่องราวอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่าเอาคลิปนี้ไปตัดสินชีวิตเกี่ยวกับความรักของคุณทั้งหมดนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งแวะเวียนมาช่องนี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ เริ่มต้นเรามาดูที่ความรักธาตุลม คนมีแฟน 5-15 ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คนิดหนึ่งว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ เป็นใครบ้างนะคะ ราศีหรือลัคนาอะไรบ้างนะคะ ที่โดดเด่นหรือที่จะมี อะไรที่เข้มข้นในช่วง 10 วันนี้นะคะ หรือเพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะคะ มีประเด็นกัน ราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีกันลัคนากัน กลุ่มราศีหรือลัคนาเหล่านี้อาจจะโดดเด่นกับเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มาดูว่าช่วงที่ผ่านมาความรักธาตุลมนะคะ คนมีแฟนเป็นอย่างไรบ้างนะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเรื่องราวของการเสียความรู้สึก การทะเลาะกัน การมีปัญหากัน การที่รอให้เรื่องของสถานการณ์ ในเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นตัวคลี่คลายปัญหา หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักที่เป็นทางไกล มีการขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ มีแรงดึงดูดใจที่ยังมีต่อกัน หรือสำหรับธาตุลมบางคน คนมีแฟนนะคะ ถ้าเราห่างกับแฟนมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คุณอาจจะมีความรักใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นไปได้ สถานการณ์ The Tower เรื่องราวที่ไม่คาดคิด การมีปัญหา 5 ดาบอุปสรรคปัญหาที่มากมาย ในเรื่องเกี่ยวกับความรัก ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ อีโก้ทิฐิมาเต็ม ความโมโห ความเกลี้ยกล่อม ความรักเก่า ความรู้สึกเก่าๆ ความผูกพันที่ตัดไม่ขาดใน Six of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Wands อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรืออะไรที่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเรากับเขาอาจจะมีการแก้ไขปัญหากันอยู่ตลอดเวลา เป็นความรักที่อยู่ในโหมดพยายามกันนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ เรามาดูนะคะว่าความรู้สึกของแฟนชาวธาตุลมเนี่ย ตอนนี้เขารู้สึกกับชาวธาตุลมว่าอย่างไรบ้าง เขาหลงไหลคุณนะ The Devil นะคะ หรือบางทีความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนในโหมดเจ้าชู้ก็ได้นะ ระหว่างเรากับเขานะคะสำหรับบางคนดูในโหมดของคนมีแฟนนะ แต่อาจจะเป็นแฟนกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยกับเพื่อนเขา ไม่ได้เปิดเผยกับสังคมของเขานะคะเป็นความรักที่รู้กันอยู่สองคนมันคล้ายๆความลับเลยก็มีนะสำหรับบางคนนะ แล้วก็มีการ มีความรักความปรารถนาที่มีต่อกัน ในตัวของชาวธาตุลมเนี่ย สวยเซ็กซี่ดึงดูดใจ ทำให้เขารู้สึกหลงไหลในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนสุภาพเจรจาดีนะ มีความเป็นมิตรสูง แล้วแต่ว่าคุณก็มีความดื้อ ความมีอีโก้ทิฐิในตัวเองนะคะ บางทีบทจะไม่ทนก็คือฉันไม่ทนแล้วนะ แล้วก็สถานการณ์บางอย่างเนี่ย ความดื้อนั่นแหละที่เขารู้สึก ว่าธาตุลมเนี่ยดื้อมากอีโก้ทิฐิเยอะนะ แต่เราทั้งสองคนคบหาดูใจกันมานานนะคะ มันมีสายใยความผูกพันที่ตัดกันไม่ขาด แล้วก็ชาวธาตุลมอาจจะดูเด็กกว่าอายุจริงก็เป็นไปได้ ต่อมามาดูนะคะว่าแฟนชาวธาตุลมเขาจะ action อะไรในช่วง 5-15 นี้นะคะ สามไม้7เหรียญ3ดาบค่ะ แล้วก็เดทนะสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหา ในเรื่องของความห่างไกลหรือการถอยออกจากกัน แล้วก็รอเวลาอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ กับคนคนนั้นเราอาจจะห่างกันด้วยหน้าที่การงานหรือพื้นที่อะไรใดๆ ความสัมพันธ์ที่ให้มันเป็นลักษณะของค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่มันมีประเด็นเรื่องสามดาบที่เกิดขึ้นอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงใจกัน หรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของภาวะของความรักที่มันเป็น 1 2 3 ความรักที่มันแทรกแซงกันนะ ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะทิ่มแทงใจเรามากเป็นพิเศษนะ จนคือมีปัญหากันนะอาจจะทะเลาะหรือพูดอะไรที่ทิ่มแทงใจกัน มีโอกาสที่สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะเลิกลากันก็ได้นะในส่วนของเดทนะคะหรือช่วงจังหวะนี้ขาดการติดต่อกันไปเลยนะ อาจจะนิ่งเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารแต่อาจจะยังไม่เลิกนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ต่อมานะคะมาดูว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่จะเป็นเช่นไร มันมีความห่างอะทุกคน อาจจะห่างกันด้วยพื้นที่นะคะหรือรอเวลาอะไรอยู่ก็เป็นไปได้นะ ความรู้สึกที่มันฟุ้งซ่านไปหมดเลยช่วงจังหวะนี้แล้วก็หลายๆเรื่องอาจจะยังไม่ได้ดังใจ อาจจะยังไม่ถูกใจอาจจะยังไม่ถูกดึงเข้ามาหากันนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะที่เป็นตัวแปรเกี่ยวกับเรื่องของความรักระหว่างเราทั้งสองคนแต่ในเรื่องของสถานะแล้วยังพยายามที่จะประคองกันทั้งสองนะช่วงจังหวะนี้อาจจะยังคือเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ถูกใจหรือยังไม่ได้ดังใจเราแล้วก็เหมือนว่าคนคนนั้นเนี่ย อาจจะไปยุ่งกับโปรเจกต์งานของเขาหรือสิ่งที่เขาฝันเขาหวังก็เป็นไปได้หรือสำหรับบางคนถ้าความรักมันเต็มไปด้วยตัวเลือกมากมายในความสัมพันธ์หรือใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องช่วงจังหวะนี้มันก็เหมือนแบบ เขาก็อาจจะหลงระเริงอยู่กับในเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะ ทีนี้มาดูข้อความเกี่ยวกับความรักนะ ว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับธาตุลมเขาจะบอกว่าอะไร ชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคุณก็ตาม บางทีความรักของเราสองคนอาจไม่เท่ากัน ฉันหลงรักคุณ สำหรับบางคนคือเขาก็ยังหลงรักเราอยู่นะ เจ็ดถ้วยบางทีหลงรักเราก็เป็นไปได้นะทุกคน ฉันคิดถึงเธอมากมันทรมานเหลือเกินสำหรับบางคนมีปัญหาในเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลแล้วมันทำให้อะไรหลายๆอย่างมันไม่ชัดเจนนะคะ เราก็เลยฟุ้งซ่านอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ความรักของธาตุลมคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร 5-15 นี้นะคะ Don't stop เขาบอกว่าอย่าหยุดยั้งนะไม่ต้องหยุดยั้งนะคะในเรื่องของความรักในครั้งนี้ มันอาจจะมีปัญหาอะไรแต่อย่าเพิ่งตัดจบอย่าเพิ่งตัดใจ มันยังมีทางไปนะคะอย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนรวมไปถึงถ้าใครที่แยกย้ายกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะก็อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ขอให้คุณเชื่อว่าความรักที่แท้จริงความรักดีๆนั้นมีอยู่จริงขอให้ธาตุลมคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 5-15 ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกันเดี๋ยวขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะคะ ใครที่อาจจะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ ที่โดดเด่นเนาะ เรื่องราวที่โดดเด่น เรื่องราวที่มันกระแทกใจก็ได้นะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็ ราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ มีประเด็นหรือมีเรื่องราวสตอรี่อะไร กับชาวธาตุลมเนี่ย ที่กระทบกระเทือนหัวใจเนี่ยนะคะไม่ว่าจะ ร้ายหรือดีก็ตามนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงธาตุลม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะขอเช็คพลังงานนิดนึง ความห่างไกลระหว่างความสัมพันธ์ บางคนห่างไกลซึ่งพื้นที่หรือว่าพวกเราอาจจะยังคงอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์ที่ห่างไกลอยู่แบบนี้หรือรอคอยเวลาอะไรก็ได้นะคะ หรือกำลังแบบคือคิดไตร่ตรองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นยังไง อะไรอย่างนี้นะคะคิดนานนะ คิดนานมากไม่ว่าเราหรือเขาก็ตาม มันก็เลยเหมือนไม่คืบคลานสักทีนะคะความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงค่อยๆตกตะกอนแล้วก็เรากับเขาอาจจะอยู่ในกิจกรรมหรือพลังงานเดียวกันวนเวียนกันอยู่แบบนี้มีความสนใจเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันนะคะแล้วก็เรื่องบางเรื่องอาจจะทำซ้ำๆเดิม เรายังมี passion ที่เหมือนกันมีความสนใจที่เหมือนกันแล้วก็ความรู้สึกที่ค่อยๆเรียนรู้ในกันและกันนะคะสำหรับธาตุลมบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนที่มีฐานะที่ร่ำรวยหรือมีกิจการเป็นของตัวเองหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เราอาจจะเริ่มต้นงานด้วยกันเรียนด้วยกัน หรือทำกิจกรรมใดที่มีความสนใจที่สอดคล้องกันบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าได้ด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันมีทั้งแบบเนิ่นนานมาแล้วรวมไปถึงคนที่เพิ่งได้รู้จักกันเพิ่งได้คุยกันเพิ่งมีการติดต่อสื่อสารกัน อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูว่าตอนนี้ฝั่งเขาคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุลมว่าอย่างไรบ้าง ความรู้สึกตอนนี้ที่เขา มองชาวธาตุลมที่มีต่อชาวธาตุลมเนี่ยยังไงนะคะ สองไม้คุณเป็นคนที่เปิดตัวเอง ที่จะเรียนรู้นะคะหาข้อมูล คุณอาจจะใช้สื่อโซเชียลเก่งก็ได้ หรือว่า สื่อสาร ต่างประเทศเก่งนะคะแล้วก็หาโอกาสตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเป็นคนชอบต่อยอด จากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ฐานะที่ร่ำรวย หรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ทำธุรกิจเก่ง มีความโดดเด่นในตัวเอง มีความสามารถพิเศษนะ ทำอะไรก็เหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ในตัวเขาเองก็ สำหรับคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนน่าทึ่ง มีความดึงดูดใจเขาอยู่แหละ ทีนี้มาดูนะคะว่า 5-15 นี้คนคนนั้นจะ action อะไรกับชาวธาตุลม Wheel of Fortune เขาจะไล่ล่าคุณนะนี่ <laughs> ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆขยับขยายหรือเรียนรู้ก็ได้นะคะ Wheel of Fortune การศึกษาดูใจกันและกัน อาจจะมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีนะคะ หลายๆเรื่องมันหมุนไปตามโชคชะตาหรือชะตากรรมระหว่างเราทั้งสองคนนะ บางเรื่องมันคาดเดาไม่ได้นะคะ มีการทะเลาะด้วยอ่ะ สิ่งที่เขาจะ action เขาอาจจะมาหาเรื่องเรา หรือว่ามีความคิดขัดแย้งอะไรกัน หรือแบบมันหนุบหนับหนุบหนับอยู่ในหัวใจอ่ะ มีอะไรที่ย้อนแย้งหรือทะเลาะกัน แบบขัดแย้งอยู่ในหัวสมองกันทั้งสองคนนะ <laughs> มันอาจจะแบบไม่ได้ทะเลาะตบตีหรือเล่นใหญ่ไฟกระพริบอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันจะแบบหนุบหนับหนุบหนับหัวใจมันเหมือนจังหวะที่ได้เรียนรู้ในแต่ละมุม ของกันและกันนะคะ มันก็มีทั้งมุมสว่างมุม dark หรือมุมอะไรที่ยังขัดใจ เราจะเป็นคนที่ใช่ก็ยังไม่ใช่ แต่ก็อาจจะมีประเด็นแบบห่วงก้าง เธออย่าไปใกล้คนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันหนุบหนับอยู่ในหัวใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนากันไป เหมือน friend zone ตกตะกอนกันอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็อาจจะมี ช่วงจังหวะที่ เข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหา หรือเป็นช่วงจังหวะที่ภูเขาน้ำแข็งมันก่อตัวในระหว่างกันละกันนะ เป็นเสือยิ้มยากอะไรแบบนี้นะคะ ดูท่าทางซีเรียสเชีย เก๊กท่าอยู่ได้นะคะ ไม่เข้ามาคุยได้แต่มองด้วยหางตา <laughs> หรือแอบมองเรา นะ อาจจะมองชาวธาตุลมคือเหมือนมีความเป็นห่วงในใจที่แบบมีอะไรให้ช่วยเหลือไหม แต่แบบตัวเองแล้วก็ปากก็ไม่ขยับนะคะ ทำหน้าเฉยๆ อะไรแบบนี้ เก๊กท่าอยู่ได้เนาะ ทีนี้มาดูนะคะว่า ความรักธาตุลม 5-15 นี้จะเป็นเช่นไร ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มาอีกละใบนี้มาบ่อยมากเลย <laughs> ธาตุลม <laughs> ความห่างไกลกันรอในเรื่องของเวลา กว่าจะตัดสินใจขยับขยายหรือใคร กว่าจะตัดสินใจที่จะออกจากโหมดความโสดเข้าสู่โหมดการเป็นแฟนเนี่ยอาจจะใช้เวลานานเนาะอาจจะคิดหลายอย่างในความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะธาตุลม อาจจะหวังแบบให้มีนู่นมีนี่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ารอเวลาฉันยังไม่พร้อม ก็คอยดูอนาคตต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของอนาคตคุณอาจจะตอบแบบเหมือนดาราอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบแอบส่องกันและกันมันมี The Devil High Priestess อยู่ใกล้กันน่ะให้ระมัดระวังไม่ต้องให้ระมัดระวังแหละนะคะสำหรับบางคนนะคะธาตุลมอาจจะไปพัวพันหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะความรู้สึกของเรากับคนคนนั้นเราอาจจะรู้ดีนะคะว่ามันคืออะไรนะคะบางทีอาจจะเป็นคนรักเก่าที่เราแยกย้ายกันไปแล้วเขาไปมีแฟนนะคะแต่ก็ยังมาพัวพันยังตัดกันไม่ขาดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เปิดเผยใน ต่อคนอื่นนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นรักซ้อนนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะหรือบางทีเขาอาจจะเจ้าชู้ก็เป็นไปได้เนาะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะรู้สึกหลงใหลได้ปลื้มคนคนนั้นมากๆไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของความหลงหรือความต้องการภายในร่างกายของคุณเนี่ย <laughs> ที่มันอาจจะ บั่นทอนเขาเรียกว่าอะไรที่มันจะปลุกปั่นให้คุณยิ่งรักยิ่งหลงยิ่งปรารถนาเขาอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันหรือได้พบเจอกัน โดยที่อาจจะไม่ได้คาดคิดเราหรือเขาเนี่ยอาจจะพุ่งตรงมาหากันหรือว่าอาจจะมีการส่งข้อความหากันแบบรัวๆก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าข้อความถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุลมเขาจะบอกว่าอย่างไร คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สำรับนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ มาใช้ก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ถึงเวลาที่เราน่าจะลองคบคนอื่นดูบ้าง การบอกเลิกเนาะสำหรับบางคนเนื้อคู่ Soulmate สำหรับบางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ต่อมา คุณคือคนเดียวที่ฉันมองสนใจแค่คุณคนเดียว ต่อมานะคะ คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน เอ้ยมันดึงดูดกันนะแต่สำหรับบางคนเนี่ยเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้วเนาะก็มีนะ ทีนี้มาดูนะคะว่าความรักธาตุลมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ 5-15 นี้ A year from now จากนี้ไปอีก1ปีนะคะ ภายใน1ปีนี้แหละเนาะจากนี้ อีก1ปีภายใน1ปีมันก็จะ ประมาณช่วงธันวาปีหน้าพอดีเนาะในช่วงจังหวะนี้หลายๆอย่างนะคะมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันอาจจะแบบมีอะไรที่ตกลงปรงใจกันได้มีอะไรที่ชัดเจนอาจจะมีอะไรที่เปิดเผยอาจจะมีอะไรที่เป็นไปตามดังใจเราได้นะคะดังนั้น ขอให้คุณพยายามต่อไปหรือว่าถ้าใครปรารถนาที่จะมีความรักที่ดีๆที่สมบูรณ์แบบ ที่ไม่ใช่ความรักที่จะต้องไปแย่งชิงกับใครนะคะถ้าคุณปรารถนาที่จะเจอรักแท้ที่จะเจอเนื้อคู่ Soulmate ของคุณ ใครบางคนที่เป็น คู่บุญที่เข้ามา support กันและกันก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอตามนั้นนะคะขอให้ธาตุลมคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุลมคนโสด 5-15 ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกัน คนโสด มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะมาดู เราอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ได้ทำความรู้จักได้พูดคุยกันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานหรือการเรียนได้ด้วยนะคะหรือการติดต่ออะไรใหม่ๆเราอาจจะเจอใครที่เรารู้สึกว่าใช่ถูกใจเป็นคนที่เรารู้สึกว่า เธอต้องมาเป็นครอบครัวฉันเธอต้องมาเป็นแฟนฉันนะคะเราต้องแต่งงานกันอะไรเยี่ยงนั้นนะคะ มันมีความมั่นใจ มีความแน่ใจในคนที่เข้ามา ในคนที่เราได้ทำความรู้จักหรือพูดคุยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีในเรื่องของความรักในที่ผ่านมานะ ซึ่งเหมือนว่าจริงๆก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ คุณอาจจะเข้าสู่โหมดความโสดเร็วเกินไปหรือเปล่า ต่อมามาดูนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับความรักคนโสด ในช่วง 5-15 ธันวาคมนี้นะคะ เรื่องราวคุณจะได้พบเจอคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจ อาจจะเป็นกลุ่ม friend zone อะไรกันก็แล้วแต่นะคะ การพบเจอสังสรรค์ปาร์ตี้งานเลี้ยง หรือได้เจอจังหวะที่ถูกใจกันและกันนะคะ ไม่ว่าไปไหนก็ตามมีแรงดึงดูดใครบางคนสนใจคุณ คุณน่าสนใจ คุณมี FC แฟนคลับเยอะ แต่ช่วงจังหวะนี้ ในความสัมพันธ์เรื่องราวที่ภาคระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องเงินนะ เขาอาจจะกระเป๋าแบนหรือเราอาจจะกระเป๋าแบนก็ได้นะ ทุกคนบอกก็กระเป๋าแบนนะ พราด้าอะไรก็ว่าไป <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว <laughs> นะคะช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของการเงินหรือ ในเรื่องของการที่เราอาจจะด้อยค่าตัวเราเองก็ได้ว่าเขาคงไม่สนใจหรอกเขาคงไม่รักเราหรอกเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาจริงๆก็ได้นะคะ หรือเรากับเขาอาจจะยังรู้จักกันน้อยไปนะคะยังไม่ได้สื่อสารกันเยอะเท่าที่ควรสถานการณ์ของการที่ไปแอบรักแอบชอบใครอึดอัดอยู่ในใจ พอกลางคืนก็คิดถึงเธอโหยหาแต่เธอคนนั้นนะคะพลังงานที่ครอบคลุมอาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนก็เป็นไปได้นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ความไม่แน่ชัดนะคะ The Star การพักเบรกในเรื่องของความรักสำหรับบางคนเนี่ยไปตกหลุมรักใครที่ไม่ควรจะรักนะคะเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าหรือใครบางคนที่เป็นคนเจ้าชู้ทำตัวไม่ชัดเจนทำตัวเหมือนเป็นกระสือนะคะลอยไปลอยมา บางวันก็มาหาเราบางทีก็หายไปเลยนะ คุณอาจจะรู้สึกดราม่าในหัวใจลึกๆนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เหมือนว่าธาตุลมอาจจะขี้เหงานะอยู่ดีๆก็เหงาซะงั้นนะเป็นอะไรเนี่ย ในช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะมีการไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักรอใครบางคนหรือในหัวใจของเราเนี่ย บางทีอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะที่วิ่งหนีออกจากความรักเราอาจจะเจอใครที่เรารู้สึกว่า ใช่เขาก็สนใจเราแต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีความรักฉันยังยากจนอยู่ฉันยังไม่พร้อมตอนนี้น้ำหนักฉันมันน้อยเกินไปนะฉันต้องเพิ่มน้ำหนักให้มีน้ำมีนวลกว่านี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออะไรใดๆนะคุณอาจจะปิดกั้นตัวเองหรือคุณอาจจะมีความวิตกกังวลความเครียดคิดมากจากอดีตที่ผ่านมา หรือในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะยังฮิวไม่หายแต่มีใครบางคนที่เขาหิวคุณไงอยากจะเข้ามาสอยคุณนะคะแต่คุณบอกว่าช้าก่อน ขอเวลาฉันสักหน่อยได้ไหมช่วงจังหวะนี้ฉันยังเยียวยาตัวเองยังไม่หายนะคะ มา แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วพร้อมเร็วจังเลยนะคะ Queen of Cups มานะคะโอเค ฉันน่ะเป็นพลังงานของความรักนะคะหลายๆอย่างก็ดึงดูดมาที่ฉัน ฉันปรารถนาที่จะมีความรักและตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็พร้อมแล้วแต่ใน Queen of Cups เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คิดวนเหมือนกันนะคิดวนหรือกังวลในเรื่องเก่า ก็ได้นะคะ เราอาจจะยังคิดวนอยู่ก็มีแต่ The Star ฉันก็ฮิวหายแล้วแต่ฉันก็พร้อมที่จะมีความรักคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความรักนะคะรวมไปถึงคุณอาจจะเป็นคนที่เห็นใจ หรือแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นช่วงจังหวะนี้น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน ช่วงจังหวะนี้ธาตุลมอาจจะรู้สึกว่า หินของคุณได้กร่อนแล้วนะหัวใจของคุณเนี่ยมันหลอมละลายไปกับใครหนอนะคะอาจจะเป็นพลังงานของชาว ราศีมีนลัคนามีน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ชาวราศีกุมลัคนากุมได้ด้วยนะคะ มีอะไรอีก การติดต่อสื่อสารการได้พบเจอใคร การแอบคุยหรือคุยกับใครแบบแป๊บๆนะคะ มีช่วงจังหวะที่แอบคุยแล้วไม่บอกใคร นะไม่เล่าให้เพื่อนฟังเลยอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงจังหวะของการตัดสินใจ Six of Cups อิทธิพลของคนเก่าๆอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือใครบางคนที่อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนได้ด้วยนะคะ สถานการณ์ของ Seven of Swords กับ Justice เข้ามาให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักที่มันอาจจะเป็น 1 2 3 นะคะเนี่ยมันถึงมีสถานการณ์ของความลังเลใจยังไม่แน่ใจในคนที่เข้ามา คุณอาจจะลองคุยกับใครดูอยู่นะคะแล้วก็อาจจะดูสถานการณ์ว่าตกลงเขาเป็นคนยังไง แล้วก็เขาโสดจริงหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์ในคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะคบใครนะมันเหมือนให้เรากลับมา พิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งขอให้ใจเย็นๆนะคะซึ่งตัวคุณเองอะคิดแบบนั้นแล้วก็ มันมีบางคนน่ะที่เป็นความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยที่อาจจะเข้ามาพัวพันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบบมันก็ยังไม่รู้ไงว่าเธอแค่มีปัญหากับคนนั้นเลยกลับมาหาฉันหรออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปของความรักธาตุลมคนโสดจะเป็นเช่นไร 5-15 นี้ การที่เรายังติดอยู่กับอดีตอยู่เลยนะคะยังรอคนเก่าเนี่ยใบนี้มักมา The Devil อาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะความรักที่มัน มีมากกว่า 1 2 3 4 นะคะความรักที่มันเป็นความหลงความรักที่ยังยึดติดอยู่ก็เป็นไปได้นะ Seven of Pentacles แล้วก็ อัศวินคทานะคะความสัมพันธ์ที่สำหรับบางคนต้องบอกว่าตัดกันไม่ขาดยังวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะคะรวมไปถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นอะไรที่บางทีอะ ไปแต่ก็ไม่ได้ไปถาวรอะบางทีก็วนกลับมานะคะเวลาพอเราขึ้นมาแบบนี้หรือบางทีมีคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วย ที่เข้ามาดึงดูดใจเราหรือเรามีโอกาสที่จะได้รู้จักคนใหม่ๆที่เข้ามา ดังนั้นคนใหม่ๆที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าเขา เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปแบบช้าๆน่าจะเซฟสำหรับคุณมากกว่านะคะในโหมดของ Friend Zone เนาะก็มองว่ามีคนเข้ามาให้ความสนใจมีคนเข้ามาเห็นคุณแล้วรู้สึกชอบนะคะ อยากจะเข้ามาต่อยอดสานต่อในความสัมพันธ์ แต่หลายๆอย่าง คุณอาจจะยังติดอยู่ในเรื่องอดีตที่อาจจะ รอคนเก่าอยู่นะคะยังไม่ move on หรือว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ดีเท่าคนเก่า คุณก็เลยจะชะลอทุกอย่างให้มันช้าลงไม่ต้องรีบเร่งอะไรใดๆนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของพลังงานของคนที่อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ ราศีไหนที่อาจจะโดดเด่นนะคะ ราศีหรือลัคนาไหนนะคะ ที่อาจจะเป็นประเด็นหรือเป็นคนที่เข้ามานะคะ ราศีมังกรลัคนามังกร ราศีกรกฎลัคนากรกฎ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีกุมลัคนากุม มาดูข้อความเกี่ยวกับความรักนะคะ ที่มีให้คนโสดชาวธาตุลม มีอะไรบ้าง Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ ขอบคุณนะที่ไม่เคยยอมแพ้ในตัวฉัน ฉันคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนนะ มีใครบางคนที่เขาคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนนะ ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มีคุณ อย่างที่บอกนะคะ มีใครบางคนที่เขาคิดกับคุณมากกว่าเพื่อน เขาอยากจะล้ำเส้นของความเป็นเพื่อนนะ แต่ของคุณคิดว่าการชะลอจะดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มัน เจ็บปวดรวดร้าวอะไรใดๆก็แล้วแต่หรือการที่เรายัง move on จากคนเก่าไม่ได้เนี่ยที่มันอยู่ในใจของเรานะคะ ต่อมาในส่วนของการ Oracle ว่ายังไงความรักธาตุลมคนโสด 5-15 นี้นะคะ Romance โอ้ยแต่แล้ว เป็นช่วงจังหวะที่โรแมนติกนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่หอมหวาน ได้สวีทจู้ฮุกกรูจู้ฮุกกรูกับใคร <laughs> ขอให้ธาตุลมมีความสุขสมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ